สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง YouTube ที่ดินทองเมืองโคราชนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะพามารับชมที่ดินแปลงสวย อยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ เดี๋ยวไปรับชมคลิปวิดีโอด้านล่างของที่ดินกันได้เลยนะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับกับผมนะครับได้ยืนอยู่หน้าที่ดินนะครับ ที่ดินนะครับก็คือแปลงนี้เลยนะครับ ขนาดของที่ดินนะครับมีขนาดเนื้อที่หกไร่สองงานสามสิบสี่ตารางวานะครับ ด้านหน้าของที่ดินนะครับยังติดถนนดินอยู่นะครับ ทางเทศบาลนะครับเพิ่งเกตถนนนะครับเสร็จเมื่อวันก่อนนะครับผม เมื่อหนึ่งวันที่แล้วนะครับเพื่อจะลง ถนนเป็นหินคุกบดอัดนะครับผมให้ ชาวบ้านสัญจรไปมาอย่างสะดวกนะครับ ปัจจุบันที่ดินแปลงนี้นะครับยังเป็นป่าอยู่นะครับเจ้าของที่ดินก็ นานๆทีนะครับจะมาทำการตีป่าออกนะครับผม ที่ดินก็จะดูสูงกว่า ระดับถนนนะครับ สูงกว่าระดับถนนเลยนะครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับเป็นที่สวนนะครับผม ติดถนนทั้งหมดนะครับสองด้านเลยนะครับ ติดทางด้าน ทิศใต้และทิศตะวันออกนะครับ ที่ดินติดทางสองด้านนะครับ ที่ดินจะห่างจากไฟฟ้าน้ำประปานะครับเพียงหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ส่วนทางนี้นะครับคือถนนด้านทิศตะวันออกนะครับผม ชาวบ้านก็ไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับก็เลยไม่ได้ปรับปรุงทำเป็นถนนนะครับ ชาวบ้านก็จะสัญจรไปมาเป็นถนนทางด้านหน้านี้นะครับ มากกว่าทางด้านข้างนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะ เหมาะแก่การสร้างบ้านสวนนะครับ ปลูกป่านะครับ ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำสวนผสมนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบความวุ่นวายไม่ชอบความแออัดในเมืองนะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับเพื่อนบ้านมาสร้างบ้านอยู่ละแวกใกล้เคียงกันอยู่หลายหลังเลยนะครับผม ปัจจุบันนะครับ ห่างบ้านหลังสุดท้ายก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับเป็นบ้านสวนสิทธิโชคนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ขนาดเนื้อที่หกไร่สองงานสามสิบสี่ตารางวานะครับ เจ้าของนะครับได้ร้องขายเพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ จากราคาเดิมนะครับ ไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะครับ ตอนนี้ลดราคาแล้วนะครับ เหลือเพียงไร่ละ สามแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาแปลงนี้นะครับ ที่ตั้งตามโฉนดของที่ดินนะครับ ขึ้นตำบลโคกสูง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ส่วนด้านหน้าที่มองเห็นนะครับ เป็นบ่อน้ำนะครับ ที่ข้างเคียงนะครับ เขาเพิ่งมาขุดเป็นบ่อนะครับ เพื่อเลี้ยงปลานะครับ และเตรียมสร้างบ้านสวนนะครับ ไว้พักผ่อนของเขานะครับผม ที่ข้างเคียงนะครับ ที่มองเห็นรถวิ่งนะครับ ผมคือถนนวงแหวนหมายเลขสองเก้าศูนย์นะครับ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ไปก็ประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดสอง กิโลเมตรนะครับ และที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ห่างจากหมู่บ้านเดอะเฟิร์สนะครับ ประมาณ สองจุดแปด กิโลเมตรนะครับ และอยู่ห่างจากถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่เก้า นะครับ เพียง หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร อยู่ใกล้ตลาดสดโคกสูงนะครับ สี่จุดห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างจากเมืองนครราชสีมานะครับ หกสิบหก กิโลเมตรนะครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดทางสองด้านนะครับ ติดทางด้านทิศใต้นะครับ กว้างถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตรนะครับ และทิศตะวันออกนะครับ ผมติดทางนะครับ กว้าง หกสิบหก เมตรนะครับ ทิศตะวันตกนะครับ ยาว หกสิบสาม เมตร ทิศเหนือกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เมตรนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจจะนัดชมจะนัดชมที่ดินแปลงนี้นะครับ สามารถโทรติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า เก้า สอง สี่ สอง หก นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมและทีมงานขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ